สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องพี่นาคภาคสี่ซึ่งภาคนี้พี่นาคมาแบบว่าใส่หน้ากากนะครับเพื่อปกปิดใบหน้าอันแท้จริงซึ่งถ้าเราได้ดูในเรื่องหรือเห็นตัวอย่างเขาก็สปอยเรียบร้อยแล้วว่าเด็กชายที่อยู่ใต้หน้ากากนั้นมันมี ความอาจจะเรียกว่าบาดแผลซึ่งอาจจะทำให้ดูไม่สวยงามในสายตาของคนอื่นก็เลยทำให้ถูกบูลลี่ถูกล้อถูกรังเกียจจากสังคมเป็นประเด็นหลักของเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนี้พี่โอชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่มันมีคำสอนมีข้อคิดที่ดีต่างๆมากมายแล้วมันก็ยังต่อยอดจากภาคที่แล้วว่ามีหนุ่มหล่อที่เป็นเหมือนเป็นพญานาคส่งผ่าฝากทำบุญฝากคุณโทซึ่งเป็นนำแสดงโดยมีนให้มาทำบุญที่วัดตามอัธยาศัยและภาคนี้มีนพีรวิทย์เนี่ยหรือคุณโทในเรื่องก็เป็นตัวเอกของเรื่องนี้นะครับกำกับโดยไม้พนธริศโชตกฤษโสพลนำแสดงโดยมีนพีรวิทย์รับบทคุณโทเอมวิทวัฒน์บอลลูนเจมส์ภูริพัฒน์ เฟิร์สต้าอธิวัฒน์รับบทน็อตนะครับไม่ได้เป็นเนนน็อตแล้วนะครับแปลนรัฐวิทย์รับบทตินนนท์อินทนนท์รับบทแพรรี่กาโต้ปานวิทย์รับบทไอ้ยิ้ม แล้วก็มินตันรับบทโบนัสส่วนคนที่เป็นผีพี่นาคนี้เราก็พอที่จะรู้ชื่ออยู่แล้วจากตัวอย่างนะครับว่าเป็นใครมารับบทผีพี่นาคซึ่งพี่โอคิดว่าคำว่าพี่นาคเนี่ยไม่น่าจะหมายถึง พี่คนนี้เพราะว่าถ้าตามเรื่องเนี่ยในเรื่องเขาก็พูดกันแล้วว่าจะเรียกนาคได้หรือเปล่าแต่น่าจะหมายถึงนาคที่เราเห็นปรากฏตัวตั้งแต่ในภาคสามแล้วก็คือพี่นาคตัวใหญ่ไม่ใช่พี่นาคตัวใหม่นะครับพี่นาคตัวใหญ่ก็เรื่องนี้มันก็เกิดเกี่ยวข้องกับ พญานาคตั้งแต่ภาคที่แล้วถือว่าไม่ได้เป็นการสปอยเพราะว่าภาคที่แล้วมีไปแล้วแล้วพี่โอยังไม่ได้รับเสื้อนาคสี่ <laughs> พี่นาคสี่นะครับพี่โอก็เลยเอาขอยืมเสื้อนครพนมมาใส่ไปก่อน อ่ะพี่โอเริ่มพูดลำบากแล้วขอปลดขอถอดหน้ากากก็แล้วกันนะครับ หน้ากากนี้ไปรับฟรีได้ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับเขามีนิทรรศการพี่นาค Universe Pop Up Exhibition ครับย้อนรอยปริศนาความอาฆาตตำนานพี่นาคที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์ทั้งสี่ภาคผ่านการจำลองบรรยากาศฉากภายในภาพยนตร์ให้ผู้ชมได้สัมผัสความหลอนและลุ้นระทึกไปพร้อมกิจกรรมที่ซ่อนอยู่ในงานเข้าชมฟรีเพียงกดไลค์เพจพี่นาคสี่ The Movie รับของที่ระลึกฟรีก็คือหน้ากากนี้แล้วก็อื่นๆนะครับติด แฮชแท็ก พี่นาค Universe และเก็บ คิว อาร์ Code ไว้ให้ครบด้วย พี่โอก็ได้รับหน้ากากมาเรียบร้อยแล้วในคลิปหน้าก็คงอาจจะได้ทำคลิปเพิ่มเติมครับสำหรับภาคนี้พี่โอ มี เรื่องชื่นชอบอย่างที่ชัดเจนก็คือมันมีคำสอนว่าคนเราควรปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับไม่ควรบูลลี่รูปร่างหน้าตาลักษณะทางกายภาพในสมัยที่พี่โอยังเด็กเนี่ยเรื่องแบบนี้คนที่มีลักษณะผิดปกติทางด้านร่างกายจะได้รับการ ล้อเลียนจากคนอื่นๆเสมอ น้องๆที่มาร่วมแสดงในเรื่องก็สนุก อย่างเนนน็อต เนนน็อตซึ่งมาเป็นน็อตแล้วเนี่ยก็ออกมาร่วมเดินทางผจญภัย อย่างที่บอกว่าเดิมทีจะเป็นหนังผี แล้วก็พัฒนามาเป็นหนังตลกต่อมาเป็นหนังผจญภัย เรื่องนี้ก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เป็น น่าจะเรียกว่า coming of age เป็นดราม่าได้พัฒนาการของตัวละคร ซึ่งทำให้ตัวละครเติบโตขึ้นทั้งคนทั้งผี เป็นสิ่งที่พี่โอชอบ แต่มุกในเรื่องนี้ก็ยังมีมุกที่โอพี่โอไม่ชอบอยู่นะครับ ก็คือมุก มุกเหยียดเนี่ยแก้ไขได้แล้ว มุกที่ไม่ชอบจะเป็นมุกกระเทย ที่ตัวละคร First Balloon ไปกระซิบกับแพรรี่ว่า ถ้าทำเดี๋ยวจะให้ดู โคคุณทวยอะไรประมาณนี้ มันแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยมีความมักมากในกามสูงนะครับ ซึ่งพี่โอก็คิดว่ามันเป็นการเหยียดชนิดหนึ่ง พี่โอไม่ชอบมุกชนิดนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าไปกระซิบว่าเดี๋ยวจะให้เงินหมื่นเงินแสนยังยังยังคิดว่าเป็นตลกที่รับได้ อย่างเช่น เอ่อ บทตอนที่จะจ้างน้องโต้ น้องกาโต้ปานวิช ให้ทำนั่นทำนี่ แล้วใช้เงินล่อ อันนี้พี่โอว่า เออ มัน มัน มันเป็นตลกที่น่ารัก เป็นตลกที่ เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ตลกบ้ากามน่ะ ก็หักตรงนี้ออกเล็กน้อย นักแสดงสมทบ สามคนที่อยู่ในพื้นที่ของวัด โบสถ์ที่จะไปบูรณะ ที่คุณโทจะไปบูรณะเนี่ยก็ล้วนแต่สนุกนะครับ ทั้งนนท์อินทนนท์ ทั้งน้องกาโต้ แล้วก็น้องโบนัส น้องมินตัน แต่ก็มีคนที่เราคิดถึงแล้วก็งงว่าอยู่ดีๆมาทำไม ก็คือน้องที่เป็น นักแสดงสมทบจากภาคก่อนๆ ที่มาขายประกันชีวิต ซึ่งเรื่องนี้พี่โอว่ามันดูตรงไปตรงมาเกินไปนะครับ มัน มันดู ดูเหมือนจงใจขายของมากไปนิดนึง ไม่เหมือนสองภาคที่แล้วยังดูค่อนข้างเนียน แต่ก็ เอาเถอะถือว่าเป็นการช่วยหนังไทยให้มีสภาพคล่องนะครับ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องตระกูลพี่นาคจะทำรายได้มาตลอดภาคแรกก็ร้อยกว่าล้าน ภาคสองก็หลายสิบล้าน ภาคสามก็หลายสิบล้าน ภาคนี้ก็น่าว่าคาดว่าน่าจะได้อีก แต่ไฟว์สตาร์เขาก็ เสียหายจากเรื่องหุ่นพยนต์ ที่ไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องสลิดที่แทบจะไม่ทำเงินเลยนะครับก็เอาไปถัวๆกันให้เรื่องนี้ได้ทำเงินบ้าง ซึ่งถ้าค่าตั๋วอย่างเดียวอาจจะไม่พอควรจะได้รับจากสปอนเซอร์ที่ปรากฏในเรื่องด้วย ก็หวังว่าไทยประกันชีวิตน่าจะสนับสนุนพี่นาคให้เยอะอยู่นะครับ ชื่อ โลโก้นี้พี่โอชอบมากเลยนะ ที่เอาเลขสี่กับนอหนูมาซ้อนกันเนี่ย ถือว่าสร้างสรรค์มาก คล้ายดูแล้วเหมือนคล้ายหนังฝรั่ง แต่พี่โอไม่สังเกต สังเกตไม่เห็นว่าไตเติ้ลชื่อเรื่องเนี่ยขึ้นมาตอนไหน เราก็ดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึง end credit ท้ายเรื่องนะ <laughs> ไม่ ไม่เห็นโลโก้นี้ขึ้นมา ไม่รู้ว่าไปพลาดตรงไหนหรือว่าอาจจะเป็นช่วงหลับตาหรือวูบไปก็ไม่รู้นะครับ มีใครเห็นขึ้นตอนไหนบอกหน่อยนะครับ เนี่ยโฆษณาไทยประกันชีวิต เปิดหน้าความอาฆาตสดกว่าสุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาความสยอง หลายๆคนวิจารณ์ว่าเรื่องนี้มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ พี่โอก็ว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ดูแล้วไม่เป็นหนังผีดูแล้วเป็นหนังมิตรภาพมากกว่าบางคนบอกว่าดูแล้วจะออกวายวายด้วยซ้ำพี่โอดูพี่โอก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าเขารักกัน มากเหลือเกินอีกนิดนึงก็ อีกอีกนิดนึงก็ก็วายจ๋าแล้วอ่ะก็ยังอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับยังอยู่ในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันอยู่แต่ดูแล้วก็แอบสามารถแอบจินตนาการได้แอบจินได้ ความยาวไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับแต่ว่าพี่โอรู้สึกดูแล้วเหมือนหนังสั้นกว่านั้นบอกว่าอะไรหนังกำลังสนุกสนุกจบและจบเร็วจังเลยแสดงว่าพี่โอสนุกกับเรื่องนี้พอสมควรทีเดียวแต่ยังรู้สึกไม่จุใจนะครับอยากจะดูต่อคงต้องรออีกสองปีมั้งเพราะว่าภาคนี้ก็ทิ้งห่างจากภาคที่แล้วสองปีภาคสามก็ทิ้งห่างจากภาคสอง สองปีเหมือนกันภาคหน้าซึ่งน่าจะมีแน่นอนเพราะว่าวันนี้วันแรกที่พี่โอไปได้ดูนะครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดคนเยอะโดยเฉพาะนักเรียนที่หนังเรื่องไหนนักเรียนดูเนี่ยเรื่องนั้นรอดแน่นอนนะครับก็เชื่อว่ามีภาคหน้าหนังทิ้งเชื้อไว้แล้วด้วยพี่โอก็จะให้คะแนนภาคนี้ไม่ต่ำต้อยไปกว่าภาคอื่นครับแล้วก็ดูเหมือนว่าใครๆที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นแฟนคลับติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วหนังทำให้เราติดใจตัวละครหลงรักตัวละครและตัวละครทุกคนที่ยืนเรื่องมาจนถึงตอนนี้นิสัยดีนะครับก็ให้ไปแปดเต็มสิบมันมีส่วนที่หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าผีตัวนี้มันฤทธิ์แรงร้ายมากถึงขนาดปรากฏตัวได้สามที่พร้อมๆกันคือตัวละครของเราที่เป็นคนเนี่ยแยกย้ายกันไปสามจุดแต่ว่าทั้งสามจุดเจอผีตนนี้พร้อมๆกันมันจะเป็นไปได้ยังไงพี่โอว่ากันตามทฤษฎีผีมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผีไม่มีตัวตนผีมี จิตวิญญาณแล้วจิตวิญญาณเนี่ยคือสิ่งที่สามารถกระจายแยกแยกส่วนได้เพราะว่ามันไม่มีสสารเนี่ยมันไม่มีมันเป็น มันเป็นพลังงานอะพลังงานแยกกันอยู่คนละที่ ได้แล้วพลังงานของผีตัวนี้น่าจะเป็นพลังงานที่รุนแรงพอสมควรก็พี่โอก็พยายามพูดจาสนับสนุนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีเหตุผลเราอาจจะเจอผีตัวนี้แล้วเพื่อนเราไปอีกที่นึงก็เจอผีตัวเดียวกันในเวลาเดียวกันมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แต่ว่าเราจะเชื่อว่าเป็นไปได้เราก็ต้อง ศึกษาเล่าเรียนเรื่องผีเรื่องจิตวิญญาณเรื่องสมาธิเรื่องธรรมะให้ลึกซึ้งพอสมควรนะครับสัก ระดับหนึ่งเราก็จะเริ่มน้อมใจไปเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ได้และเรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยความเชื่อผสมกับแฟนตาซีมากมายทำให้หนังสนุกมากทั้งตลกทั้งสนุกสนาน กลมกล่อมแต่สิ่งที่ขาดไปสำหรับหนังผีก็คือไม่น่ากลัวแล้วผีเหมือนจะมาแกล้งทำเพื่อความสะใจทำเพื่อความพอใจของตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะอาละวาดฆ่าใครจริงๆแล้วก็บางทีก็เหมือนเป็นผีขี้งอนงอนพระเอกก็เลยทำร้ายพระเอกอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่พี่โอชอบแล้ว เขาคาดการณ์กันว่าเรื่องนี้จะเป็นหนังเรื่องแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเทศไทยที่จะทำรายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านก็หวังให้เป็นเช่นนั้นนะครับขอบคุณ Five Star Production และ Major Cineplex ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ